สวัสดีค่ะผู้พี่ FC ของน้องอันนัน วันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวก็ ตอนเย็นนี้หนูจะนั่งเครื่องบินกลับประเทศเวียดนามของน้องอันนันแล้วค่ะ ตอนนี้หนูกำลังอยู่ที่ไอคอนสยามค่ะ จะกิน ข้าวมันไก่สุดท้ายค่ะ วันสุดท้ายกินข้าวมันไก่ของน้องอันนันอยู่ที่ประเทศไทยค่ะหน้าหนูก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะคะ ทุกคนยอมรับเรื่องนี้นะคะ ว่าน้องอันนันจะกลับประเทศเวียดนามของน้องอันนันนะคะข้าวมันไก่อร่อยเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ หนูอยู่ที่ TikTok เวียดนาม เอ้ยขอบคุณค่ะพี่ พี่ก็สวยมาก นี่ค่ะ แล้วก็มีน้ำซุป ตอนนี้หนูจะกินค่ะทุกคน คนอย่าร้องไห้นะคะ เดี๋ยวน้องอนันต์จะมาหาทุกคนอีกนะคะ เราต้องการ ทำอย่างนี้ที่ ข้าวค่ะทุกคน จะวางนิดหน่อย ไม่ยิ้มเท่าไหร่นะคะ หนูจะคิดถึงทุกคนมากๆนะคะ ข้าวมันไก่ที่รักของหนูค่ะ ยังไม่ได้เลิกกันค่ะ มากินกับน้องอนันต์นะคะ ไม่เหมือนที่ โคราชค่ะทุกคน หนูคิดถึงข้าวมันไก่ของโคราชค่ะทุกคน ที่โคราชคือบ้านหนูอ่ะ แต่ว่าที่นี่ไม่เหมือน แต่ว่าหนูต้องยอมรับ ว่าหนูจะกินค่ะ ข้าวมันไก่ก็แล้วแต่ที่ค่ะสำหรับหนูนะคะ หนูรักข้าวมันไก่ที่เมืองโคราชนครราชสีมาค่ะ เมืองเกิดของหนูค่ะ อันนี้ก็อร่อยแต่ว่า มันแข็งแรงมาก ไก่มันแข็งแรงมากค่ะทุกคน ระวันฟันของหนูจะออกทุกอย่างค่ะทุกคน แต่ว่าหนูก็ยอมรับหนูกินได้ค่ะ เดี๋ยวไม่กินมันเสียเงินค่ะทุกคนหนูต้องกินละ ข้าวมันก็แยกมากเจิม จะกินค่ะทีมของเขาอร่อยมากข้าวมันไก่วันสุดท้ายกินกับน้องอนันต์น่ารักของผู้บีบีนะคะ เดี๋ยวกลับเวียดนามหนูจะคิดถึงมากๆค่ะ ที่นี่มันมีข้าวมันไก่ก็พอใจแล้วสำหรับหนูค่ะ น้ำจิ้มของเขาอร่อยมาก เมื่อไหร่เราจะรักด้วยกันในวันนี้ตา หรืออะไรก็ไม่มีความสุข ตอนนี้หนูขอเวลาหนูกินก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูเร็วกินแล้วก็หนูไปสนามบินแล้วค่ะ ฝากให้พูดพี่กดไลค์กดแชร์ให้น้องอนันต์ด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องอนันต์มีโอกาสน้องอนันต์มาเมืองไทยอีกนะคะ หวังว่าผู้พี่ๆน่ารักของน้องอนันต์อย่าลืมน้องอนันต์นะคะ น้องอนันต์อยู่ที่เวียดนามคิดถึงประเทศไทยมากๆ แล้วก็ น้องอนันต์รักประเทศไทยมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะผู้พี่ๆน่ารัก บ๊ายบายจ้ะ